วันนี้เราปั่นกันไปไหนคะเรามาแวะอสมท
คือวันนี้เราได้รับเชิญจากผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระโสมนะครับให้ไปร่วม
ค่ะ
โครงการรณรงค์โรคอ้วนโรคไขมันนะครับโดยโดยเชิญ
อืม
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพเนี่ยเราก็มีสมาชิกประมาณสิบกว่าคนนะครับประมาณสิบห้า
ค่ะ
สิบหกคนแล้วก็ไปร่วม เดินแล้วก็ร่วมถีบจักรยานเพื่อรณรงค์สุขภาพ
ค่ะ
ที่ อำเภอตะกั่วทุ่งนะครับโดยเริ่มต้นจาก ในตลาดแล้วก็มาสิ้นสุดที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระโสมใกล้ๆกับ ที่ว่าการอำเภอ ตะกั่วทุ่งนะครับ
ค่ะนี่เราเริ่มปั่นออกมาจากตัวเมือง
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราก็นัดกัน สิบเอ็ดโมงออกจากตัวเมืองแล้วก็มากันเรื่อยๆแล้วก็ได้รับการประสานจากสจ.ก้องเกียรติหรือสจ.วุฒินะให้มา
ค่ะ
ตรงนี้มามาประชาสัมพันธ์ ชมรมของเรานะครับ
ค่ะต้องบอกว่าการปั่นจักรยานนี่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งตอนนี้ของจังหวัดพังงาเนี่ยโหคนนิยมกันค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าในการที่จะเข้ามาอยู่ชมรมนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเยอะหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ฮะตอนนี้เราจะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมรับสมัคร สมาชิกใหม่
อืม
โดยสมาชิกเก่าเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ประมาณทั่วจังหวัดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าท่านนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญและเชิญชวนผู้ที่สนใจออกกำลังกายโดย จักรยานนะครับเข้ามาสมัครได้นะครับหรือติดต่อตรงมาที่ผมก็ได้นะครับเบอร์โทรศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า
ค่ะ
แปด เจ็ด สาม
ค่ะ
สาม เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับสุ
สามเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ
ครับสุมาศจรสุวรรณประธานชมรมผมได้รับเลือกตั้ง มาประมาณ สี่ห้า เดือนนะตอนแรกก็คุณพี่สมนึกเป็นประธานมาหลายสมัย
ค่ะ
ท่านเลยอยากจะให้ คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำบ้างนะครับผมก็เพิ่งเป็นสมาชิกมาประมาณสองปีนะครับก็รู้สึกว่าดีมากเลยครับชมรมนี้ก็มีกิจกรรมบ่อยแล้วก็
ค่ะ
พังงาเราก็อย่างที่น้องว่านะครับตอนนี้มีความร่วมไม้ร่วมมือจาก คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่อยากออกกำลังกายในด้านจักรยานนี้เยอะนะครับ
ค่ะเนี่ยออกปั่นจักรยานบางคนบอกว่าเราจะได้เหงื่อหรือเปล่าได้แต่ช่วงขาหรือเปล่าเป็นไงคะพี่สมาร์ทได้
ได้แน่นอนนะครับได้ทุกส่วนเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราเราเรารู้หลักนะครับต้องต้องไม่ใช่ถีบตะพื้ตะพือนะครับเราต้องรู้หลักการถีบการชะลอการผ่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ระยะทางใกล้ทางไกลเนี่ยถ้าเรารู้จักผ่อนจะไปสนุกนะครับ
ค่ะนี่คะแล้วไปกันเป็นกลุ่มๆนี้ยิ่งสนุกเลยนะคะวันนี้จากเมืองไป
ครับ ครับครับ
ประมาณกี่คนคะเนี่ย
เก้าคนครับเก้าคนก็ไปรวมที่ตะกั่วทุ่งก็ประมาณเกือบสิบคนนะครับ
เก้าคน ค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นการเสริมสร้างสุขภาพอย่างหนึ่งด้วยการปั่นจักรยานนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุมาศจรสุวรรณนะคะประธานชมรมสุขภาพจังหวัดเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาด้วยปั่นจักรยานนะคะ
ครับผมครับ
แล้วก็ชาวคณะแล้วก็รวมถึงสจวุฒิด้วยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ออนก็คงจะต้องลาไปพร้อมกับพี่